สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ FC มาชม เที่ยวชม สหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์ หนองสนิทจำกัดนะคะอยู่บ้านสำโรง หมู่10นะคะตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นโครงการ สหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์ มาดูมาชมกันเลยค่ะแล้วเราจะพาเข้าไปชมที่สวนข้างในนะคะ ค่ะอันนี้เป็น เรือน ร้าน เป็นโดมนะคะที่ ซุ้มของ สำนักงานนะคะสำนักงานสหกรณ์ การเกษตรพืชผักอินทรีย์หนองสนิท จำกัดนะคะ แล้วเราไปดูสวนข้างในกันเลยค่ะ เราถ่ายให้ดูนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยวสวนเกษตร อินทรีย์ของตำบลหนองสนิท ของเรานะคะ เรามีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านนะคะตำบลหนองสนิทของเรา เราก็เลยพามา ชมสวนการเกษตรนะคะ เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ข้างในจะเป็นถนนแล้วค่ะ สองข้างทางจะปลูกผักนะคะ อันนี้เรามาดูป้ายนี้ก่อนนะคะปุ๋ยชีวภาพแหนแดง อ๋ออันนี้คงจะเป็น บ่อปุ๋ยชีวภาพนะคะ อ๋อนี่นะคะ บ่อปุ๋ยชีวภาพแหนแดง แหนแดงนี้ใช้ เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ แล้วก็ ใช้คลุมดิน เวลาเราปลูกบอน สีหรือบอนอะไรเราก็ใช้คลุมดินได้นะคะเพื่อนๆ FC ก็อันนี้จะเป็น แหนแดงนะคะเราเข้ามาเริ่มแรกนะคะ จุดแรกก็เป็นจุด เดี๋ยวเราดูใหม่ จุดปุ๋ยชีวภาพ แหนแดงนะคะ ประโยชน์ก็มีหลายอย่าง ใช้แหนแดงในนาข้าวค่ะ ก็หลายอย่างเลยทีเดียว นะคะแหนแดงเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็ก พบได้ทั่วไปบริเวณน้ำนิ่งนะคะน้ำบ่อและคูน้ำในประเทศไทยของเรานะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะข้างในเราจะพา ไปชมสวนผักกันนะคะ เราจะพาเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ FC ให้ดูภาพบรรยายไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลูกผัก ผักนี้เป็นผักเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ จะไม่ได้ใช้สารเคมี เราก็เลย อยากพาให้เพื่อนๆมาชมกัน เขาก็จะมีจัดระบบเป็นกลุ่มกันไว้นะคะ เราจะถ่ายทางซ้ายมือก่อนนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็ ดูวนไปทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้กลับบ้าน ค่ะบ้านเราอยู่อำเภอจอมพระ ตำบลหนองสนิทนะคะอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ เราก็เลย มาเยี่ยมชมโครงการเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะเพื่อนๆ พืชกำลังรอจะจำหน่ายก็มีนะคะรอลงแปลงด้วยก็มีนะคะเพื่อนๆ FC ค่ะ ไปเลยค่ะไปยาวไปเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คงจะเอาลงแปลงแล้วก็ เตรียมลงแล้วก็ เตรียมปลูกไปเรื่อยๆนะคะสลับกัน ก็มี ผักกวางตุ้ง แล้วก็แซมด้วยดอกดาวเรือง นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครได้ผ่านมา ศูนย์เกษตรอินทรีย์ก็อยู่ตรง เลี้ยวเข้าถนน แยกสำโรงสนมนะคะ ก็จะมาประมาณ50 เมตรก็จะถึง แปลง ผักเกษตรอินทรีย์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในคุณตาคะอย่าเพิ่งกลับได้ไหมคะเดี๋ยวให้นางสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ทำช่องยูทูบให้สัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะอย่าเพิ่งไปค่ะลุง ให้นางสัมภาษณ์กันแน่อย่าพอไป โอ้ป้าบอทันจ้าสวัสดีครับป้า สวัสดีค่ะ มาใส่ผ้าหนูไปเมืองฝักดิแม่เนี่ย
ผักไหน
ใส่ปลูกอยู่บนไหนค่ะ อ้าวหนูมามือนี้บ่เห็นเจ้าของจักหน่อยเลยแม่
เขาไปของกัน
อ๋อใช่แม่นเขาเก็บผักออกเลยว่าที่แม่
จ้ะบางหนึ่งเขากำลัง ไป
หนูมาบ่ทันเนาะ
มีคนเขา
ใส่แม่ให้บอกหนูจักหน่อยหนึ่งแม่ว่าจังไดจังมีโครงการผักเขาจังไดเฮ็ดมาจังไดจังไดบอกหนูแน่จะพอไปแป๊บหนึ่งค่ะแม่ ขออนุญาตยายแล้วยายกำลังจะออกไปแล้ว
ไป
ผู้ใดแม่
ไป
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูหาไปอันนี้ผักอะไร
ยายตายายตาเออยายตา
จ้ะ
เออ อ้าว กำลังออกไปได้
อ๋อค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะยายถ้ารบกวนเนาะ ถ้าหนูสิไปเมืองข้างใน โบจังไดคือมันแท้เหือ ขอเว่าเป็นภาษาอีสานสลับกันนะคะ บ้านนี้จะเป็นบ้านสวยกับลาวนะคะปนกันนะคะเพื่อนๆ FC เราก็เลยอยากพามาดูแปลงผักเนี่ย มีตะปุ๋ยขี้ควายเลยนะคะนี่ กำลังเตรียมแปลงขยันมากเลย และอยากบอกเพื่อนๆ FC ว่าคนบ้านสำโรงน่ะ หมู่3และหมู่10เขาจะขยันมากเลย สองข้างทางเราให้ดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะเราเดินมาจากทางทิศเหนือนะคะเพื่อน FC เดินมา เนี่ย ผักนี่ก็คงจะ ถอนแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะตามออเดอร์ นะคะ เดี๋ยวเราจะขอไปสัมภาษณ์ พี่แก โอ้เนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ให้ดูกับตาเลยว่าไม่ได้ใส่เคมีจริงๆ มีแต่ขี้วัวขี้ควายล้วนๆเลย นะคะ เราเห็นแล้วเห็น เกษตรกรแล้วนะคะ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์กัน แม่ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อัน เปิดหน้าจังหน่อยแน่ได้บ่คะคุณน่ะ ซื้อหยังเนาะจ้ะ
อยู่ที่ลานในพวงจันทร์ค่ะ
คุณศิลาแม่ศิลานีพวงจันทร์นะคะ ก็ปลูกตั้งแต่เริ่มโครงการเลยบอกค่ะแม่
จ้ะ
แม่จะลงปลูกอะไรคะนี่
จะลงผักบุ้ง
อ๋อจะลงผักบุ้ง ผักนี้ ลง เป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนเลยบอกแม่
จ้ะ
เขาไม่ให้ใส่สารเคมีไม่ให้ใส่เคมีอะไรเลย
ไม่ให้ใส่เคมีไม่ให้ใส่อะไรทั้งสิ้น มีแต่สารไอ้สกัดจากพวกสะเดาพวกอะไร เนี่ยยาฆ่าแมลงก็ใช้สารสะเดาสาร
และ
ไอ้ข่าตะไคร้อะไรนี่แหละ
แม่เดี๋ยวแม่สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งแม่ค่อยสับก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวค่ะสัมภาษณ์ก่อนแล้ว โครงการนี้ได้รับอุดหนุนจากทางรัฐบ่แม่
ทางของไอ้ โอ้
ค่ะเพื่อนๆเราสัมภาษณ์พอดี ทุนมีโทรศัพท์เข้ามาก็แม่แกทำว่ามีเกษตรอินทรีย์นะแม่เนาะไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใส่ขี้วัวขี้ควายนี่แหละ
แล้วก็ได้โครงการจากรัฐบาลเหรอแม่
ของไอ้กบอุดหนุนมั่ง
อ๋อ
ของสสแล้วก็พวกหลายๆ
แล้วทำแล้วเอาไปส่งที่ไหนบ้างเห็นปลูกกันเยอะแยะอย่างเงี้ย ขึ้นห้างหรือยังไง
ส่งห้างส่งท็อปส่ง ตามร้านที่เขาสั่ง
อ๋ออันนี้ขึ้นห้างเลยใช่ไหมคะ ค่ะเป็นท็อปเลยนะคะ
โรงพยาบาลมั่ง
อ๋อค่ะค่ะค่ะพอดีฝนตกนะเพื่อนๆ FC ก็มีแต่ผักนี้ก็เกษตรอินทรีย์ก็ขอรบกวนแม่แค่นี้นะคะขอบคุณมากนะคะ ดีฝนตกเราจะ ถ่าย หนูไปอยู่เมืองเด้อยาย หนูไป ปิดไว้ปิดบ้านไว้ตัวแม่ ไปขายของอยู่พุ่นค่ะ ขายถั่วต้มขายข้าวโพดเหมือนเดิมค่ะยาย ขายดีอยู่จ้ะ ค่ะก็เลยหนูทำ YouTube ด้วยขายอันนี้ด้วยจ้ะ จ้าใช่ใช่ใช่ ยังค่ะยังไม่โสดอยู่ยาย <laughs> จ้าจ้าจ้าโอเคยายบอกว่าให้หาแฟนฝรั่งเก็บสีเอ้ย จ้า <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆเรามาดูคร่าวๆกันไปเลยนะคะ แต่ว่าจะถ่าย2คลิปก็คงไม่ได้ถ่ายหรอกฝนก็ตก นะคะ โอ้ยตายแล้วเพื่อนๆบรรยากาศไม่อำนวยเลย ฝนตกมาแล้วนะเพื่อนๆ FC ค่ะ ผักนี้ก็ <coughs> เขาจะปลูกขึ้นห้างนะคะเพื่อนๆ โอ้โอ้เห็นไหม ฝนตกเดี๋ยวเราหาที่หลบฝนก่อน ค่ะเพื่อนๆ FC เราถ่ายทำได้แป๊บหนึ่งฝนก็ตกแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเราก็จะกลับเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปสัมภาษณ์ คณะผู้บริหารข้างนอกนะคะ ฝนตกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ เราให้ดู ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาก็ ทางถนน สำโรงถนมนะคะเส้น สำโรงถนมก็ อยู่เลยมาก็ประมาณสัก50 เมตรนะคะ ก็จะเห็นผักมีผักกำลังขึ้นใหม่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆสิ เพื่อนๆ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราบ้างด้วยนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราที่มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมา เที่ยวชมสวนเกษตรอินทรีย์ ค่ะ ผักนี้ขึ้นห้างปลอดสารเคมีนะคะเพื่อน FC ฝนตกนะคะเพื่อนๆ เราก็จะดูคร่าวๆเราก็จะขอ ไปสัมภาษณ์พนักงานข้างนอกเราก็จะจบคลิปนะคะเพื่อนๆ FC ก็ฝาก ติดตามช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ ว่าจะให้ดูสวนผักแต่ฝนตก เลยวิ่งเลยเพื่อนๆ นะคะ ค่ะเมื่อกี้เราว่าเราจะให้ดูที่สวนนะคะเพื่อนๆ FC แต่พอดี ฝนตกเลย เราก็เลยเข้าที่แคมป์เลยนะคะ ที่ศูนย์เลย ก็จะมีตู้แช่ ประการแรก มีหลายอย่างมีผัก นะคะ ให้ดูที่ตู้แช่ ก็มีแตง แฟงนะคะ ก็มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋ค่ะ
อ๋อชื่อ น้องเก๋นะคะ
ค่ะ
ชื่อเต็มๆชื่ออะไรคะ
ชื่อสัสิธรทองนรินทร์ค่ะ
สศิธรทองนรินทร์ทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
มา1 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ1 ปีแล้วค่ะ
จ้า
แล้วโครงการเกษตรเนี่ย ปลูกผักเกษตรอินทรีย์เนี่ย ปลูกเยอะๆอย่างนี้มีที่ส่งหรือว่ายังไงมีที่จัดส่งยังไงคะระบบ
มีค่ะ เรามีลูกค้าประจำคือโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ โรงพยาบาลสุรินทร์เขาสั่งทุกวันเลย
อืม
วันละ 20 กิโลถึง 30 กิโลค่ะ ต่อผักต่อละต่อชนิด
ต่อชนิดอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีกี่ชนิดคะ
มีที่เราส่งมีอยู่7 ชนิดนะคะ มีกวางตุ้ง
อืม
ผักบุ้งต้นหอม ผักชี แล้วก็คะน้า ผักกาดขาว
อ๋ อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นแตงกวาค่ะ
อ๋อแล้ว เกิด เราว่าโครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรรู้ไหมคะหรือว่าระหว่างผู้บริหารพอจะทราบไหม
ตอนแรกโครงการนี้ก็เป็นวิสาหกิจธรรมดาค่ะ ปลูกผักวิสาหกิจธรรมดาบ้านๆนะคะ
อืม อืมอืม
ก็เลยมีผู้ว่าคนเก่าคือท่านไกรสอนทองฉลาด ค่ะแกเลยอยากให้ตรงนี้ มีที่ทำกินของชาวบ้านค่ะแกเลยจัดตั้งเป็นสหกรณ์การเกษตรพืชผักอินทรีย์
อืม เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ของรัฐเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ที่ปลูกนี่เป็นที่ของรัฐ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากให้ เกิดประโยชน์
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหมู่บ้านสำโรงก็แต่ก่อนก็ตำบลหนองสนิทเราก็ปลูกผักพืชผลทางเกษตรตลอดค่ะว่าตำบลหนองสนิทเป็นตำบลเกษตรอินทรีย์เนาะ
ใช่
ก็เลย นำมันนี้เข้ามานะคะแล้วได้งบประมาณจากสนับสนุนจากทางรัฐบาลหรืออะไร บ้างไหมคะ
ได้ค่ะจากกสศค่ะ
ที่ไหนนะคะ
กสศค่ะ
กทส
ค่ะ จากอบตบ้างค่ะจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะก็ให้งบมา
โดยบริหารจัดการโดยคุณ นายกสมจิตนามสว่าง
ใช่ใช่ค่ะ
เขาก็วิสัยทัศน์แกดีเยี่ยมเลยเนาะก็ยังวันนี้เราไม่ได้เจอท่านเนาะ
ค่ะท่านก็กลับไปเมื่อกี้เองค่ะ
ท่านนายกสมจิต ก็คาดกันนิดเดียวค่ะวันนี้คือไปถ่ายที่ไหนก็คือจะคาดผู้บริหารหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็
พรุ่งนี้จะมี ปลัดจังหวัดมาดูงานค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
แกเพิ่งมาเตรียมงานเมื่อกี้แล้วแกกลับไปเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อเราไม่รู้เรามาก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรได้สัมภาษณ์ คุณเก๋ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
ก็ พยายามไปขายของเราเป็นคนตำบลหนองสนิทไปอยู่ที่อื่นเราก็จะแนะนำว่าถ้าใครไป ที่ตำบลหนองสนิทถ้าไม่ได้กินผักเกษตรอินทรีย์ถือว่าไม่ได้เข้าถึง คนหนองสนิทนะคะไม่ได้รู้ พื้นเพของคนหนองสนิทจริงๆนะคะ
ใช่
แม่ก็จะพยายาม เชียร์พวกตำบลหนองสนิทเรา ว่า
แต่ก่อนตรงนี้เป็นที่โล่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าใช่ใช่
โล่งมากแล้ว2 ปีผ่านไปแบบเห็นได้ชัดเลยตอนแรกไม่มีอะไรเลยเนาะเป็น
เป็นป่าค่ะเป็นป่าละเมาะแต่ก่อนมันจะเป็นเหมือนป่าช้าเลยไหม
โล่งเป็นป่า เป็นป่าช้าเก่าเนาะแม่เนาะตรงนี้เนาะ
ป่าช้าใช่ใช่ใช่ ก็ ดีใจเนาะที่มีเราได้ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ดีแล้วก็
ใช่
ชักชวนแล้วก็ให้ประชาชน ได้ร่วมสามัคคีก็อีกอย่างหนึ่งก็ ชาวบ้านสำโรงเขาก็สามัคคีกันเนาะ
ใช่
แล้วเป็นอันหนึ่งอันเดียวทั้งตำบลหนองสนิทเรานี่แหละเป็นอันหนึ่งอันเดียวก็เลยได้เกิด แบบนี้อันนี้ก็ปลูกทุกหมู่บ้านเอามารวมกันได้ใช่ไหม
ได้ค่ะต้องเป็นสมาธิก่อนถึง
อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่ใช่ได้ยินมาอยู่
เขาจะรับ ใช่
ว่า ถ้ารวมกันทุกหมู่บ้านก็อันนี้อยู่เพราะว่าแม่ก็คนหนองสนิทเนาะตำบลหนองสนิทก็พอจะรู้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้แม่ก็ขอขอบคุณนะขอบคุณคุณเก๋คุณชื่อคุณเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
ค่ะสีทรทองนรินทร์ค่ะ
ศศิธรทองนรินทร์นะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำให้ก็ฝากถึงนายก
ค่ะ
สมจิตนามสว่างเนาะก็ฝากขอบคุณท่านด้วย
ค่ะ
ที่ นำอะไรดีๆมาสู่ตำบลหนองสนิทของเราวันนี้ก็แม่ก็ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ได้ มาดูสวนผักนะคะเรามาพร้อมสายฝนเลยนะคะเพื่อนๆทีให้ดูแล้วนะคะฝนข้างนอกเราก็เลย เดินดูผัก ไม่เต็มที่เลย ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆได้ดูชมของสวยงามถ้าอยากให้เต็มที่ก็ต้องมานะคะเพื่อนๆ FC ถ้าใครผ่านมาก็แวะที่ ศูนย์เกษตรพืชผักอินทรีย์ของเราประจำตำบลหนองสนิทของเรา ก็ยังไงก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ